ไปดูเรื่องราวของดาวคนใหม่
อืม
เออ
ดาวดวงนี้เป็นคู่แข่งพี่รัฐาเลยล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ว่ากันว่าจับงูนะหูก็เก่งจับตัวเงินตัวทองก็เชี่ยวชาญเขาเป็นใครไปทำความรู้จักกันหน่อยค่ะ
ครับ
ไปกันเลยที่บ้านหลังนี้บ้านเลขที่ แปดสิบเก้าทับสามหนึ่งเก้า หมู่บ้านพฤกษาวิวนะคะอยู่ที่ซอยสิบเก้าตำบลบางกะดีอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี
ครับ
ไปเจอพี่คนนี้ค่ะ
ใคร
พี่นานา
หืม
นี่นี่เสื้อสีฟ้าฟ้านี่นะคะ
อ่าอ่า
ชื่อจริงว่าคุณยาติการแสงมณีค่ะ
ครับ
พี่นานาเนี่ยเป็นหัวหน้าทีมอสรพิษปทุมธานี
อ๋อเหรอ
นำทีมมาบุกจับตัวเงินตัวทองที่มันมาแอบซ่อน
อุ้ยดูยื้อยุดฉุดกระชาก
อยู่ อยู่ในบ้านหลังนี้
โอ้ยแล้วจับด้วยมือเปล่า
ถูกเนี่ย คุณโหกล้าหาญมาก
เอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยมันเอา
กล้าหาญมาก
มันเอาถุงอะไรไปอ่ะ
มันคาบถุงแดงมาด้วยอ่ะ
ถุงแดง
เออ
อ่างเปาป่ะ
เออ
มันยังไม่ถึงช่วง
ไอ้ถุงอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เขาไว้ใส่ทองนะ
เออแต่ว่า
แล้วยิ่ง มันรัดกับตัวเงินตัวทองไปโอ้โหแล้วดิ้นใหญ่เลย
อุ้ย วุ่นวายอ่ะ ใช่ค่ะแล้วตอนนี้นะคะคือต้องบอกว่ามันเนี่ยก็สู้เหมือนกัน
เออจริง
มันก็ตกใจเหมือนกันที่พี่นานาเนี่ยมาจับมันนะคะ
โอ้ย
ไม่รู้มันไปเกี่ยวอะไรมาบ้างเนี่ยมีทั้งถุงอะไรคล้องตัวมันอยู่
โวยวายใหญ่เลยติดถุงติดถุง
เออ อืม
เอาถุงออกเอาถุงออกก่อนจริงๆที่ดิ้นเนี่ยมันเอาให้เอาถุงออกนะ
เออติดกลางลำตัว
พอเอาถุงออกนิ่ง
จะจับก็ไม่ว่าแต่เอาถุงออก
เออ เอาถุงออกให้หน่อย
มันรัดถุง
คุณนึกออกไหม
พี่เขาก็เลยล็อกคอมัน
มันคล้ายๆแมวเวลามันเล่นแล้วตัวติดถุงอ่ะ
จริงแมวชอบเล่นถุงแต่ก็ไม่
เออ
เออ
รู้ตัวเงินตัวทองไปเล่นถุงเหรอเนี่ย
มันก็คงไปแบบบันซุกซนน่ะ
มีงานออก
เออ
เออพี่เขาเก็บถุงไว้ในบ้านไง
ออก
เอา
สุดท้ายก็อ่ะ
เอาเอาทีเนี้ย
ต้องพังต้องรื้อออกอ่ะ
ขาดหมดแล้วถุงตึง
อืม ต้องยอมอ่ะเออต้องยอมทำลายถุงอ่ะนะสุดท้ายก็จับมันไปคืนสู่ธรรมชาติ
เออ นี่
เฮ้ยมันลิ้น
นี่ นี่ ปิดไว้อย่างนี้เลย คือป้องกันนะไม่ให้มันกัดเอานะ
เออเออเออ
แต่ลิ้นมันโผล่มางี้หมายความว่าไง
มันหายใจเหรอ
เอาไว้
ขาหน้าขาหลังพันอย่างนี้
ต้องมัดต้องมัดไว้นะคะนี่มัด
เออ
อุ้ย
หางเอาไว้กับแขนขา
มัดหางขึ้นไปด้วย
สิ้นฤทธิ์แล้ว
ด้วยคือไม่ให้มันดิ้นอ่ะ
แล้วเอาลงกระสอบด้วย
ใช่นี่
ทำไมไม่ใส่ถุงแดงมาคลิปเลย
ถุงแดงมันขาดไปแล้วน้องใบตอง
ถุงแดงขาดไปแล้วเอออ่ะชั่งน้ำหนักนิดหนึ่งตัวเงินตัวทองนี้หนักหกกิโลกรัมนะคะบุกเข้ามาที่บ้านเลขที่
เออ
แปดสิบเก้าทับสามหนึ่งเก้า
เออ
เจ้าของบอกอ่าสบายใจแล้วจับออกไปได้เดี๋ยวจะไปที่ร้านขายสลากกินแบ่งรัฐบาลต่อไป
เอาเอาไปไหมอ่ะ
ไปทำไมล่ะ
ไปไหม
เอาไปปล่อยเหรอ
เอาเอาตัวเงินตัวทองไปปล่อยที่ร้านขายสลากกินแบ่งรัฐบาล
ไม่ ตัวเงินตัวทองก็ให้พี่นานาเขาจัดการไปแล้วส่วนพี่เขาก็ไปทำธุระนิดหน่อย
อ๋อแต่ส่วนเจ้าของบ้านเขา จะไปที่แผง
ไปที่แผงแผงขายลอตเตอรี่
อ๋อ
จะไปทำธุระนิดนึงไปติดต่อทำ เอ็ม โอ ยู เห็นช่วงนี้เขากำลังทำกัน
ทำ เอ็ม โอ ยู เสร็จปั๊บ
เออ
นั่งแถลงข่าวเลย
เออ
ไม่ต้อง
ว่าว่ายังไง
ไม่ต้องใช่ไหม ไม่เกี่ยวอะไรนั่นนะอ้าวคุณ